าวลัคนาราศีมิถุน มีใครลัคนาราศีมิถุนพิมพ์ขึ้นมาได้เลยครับ นะลัคนาราศีมิถุนในช่วงจังหวะที่ดาวพุธก็ย้ายดาวศุกร์ก็ย้ายพุธย้ายตั้งแต่วันที่3มีนาคม ดาวศุกร์ย้ายในวันที่ เท่าไหร่วะ ดาวศุกร์ย้ายในวันที่9มีนาคมนะครับ คงต้องบอกก่อนเลยว่าการที่ดาวมีการขยับโยกย้ายตรงนี้ สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนดาวเจ้าตัวไปเป็นประในเรือนการงาน จะเหน็ดเหนื่อยรู้สึกตัวเองมีภาระเยอะในเรื่องของงาน ให้ระวังถูกหลอกในเรื่องของงานให้ระวังถูกหลอกในโลกออนไลน์ให้ระวังถูกหลอกทางโซเชียลนะ เตือนก่อนนะดาวเจ้าตัวไปร่วมราหูและสองดวงนี้โคตรแม่งก็ไม่ถูกกันด้วยทั้งไอ้พุธกับไอ้ราหูเนี่ยมันไม่ถูกกัน กลัวจะไปถูกเขาหลอกเนี่ยดูให้ดีดูให้รอบคอบนะเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก นะฮะนะครับดูให้ดีดูให้ถี่ถ้วนเลยกลัวจะถูกหลอกไม่ใช่อะไร กลัวจะไปถูกหลอกกลัวจะมีคนมาแบบมิจฉาชีพหรืออะไรถูกหลอกหลอกเช่นหลอกลงทุนบ้างหลอกนู่นนี่อะไรก็ว่าไป นะชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ แต่อย่างหนึ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนที่สุด ของชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ถึงแม้คุณจะเหน็ดเหนื่อยรู้สึกมีภาระเยอะยังไงก็ตามในเรื่องของงาน แต่ถ้าเกิด จะต้องเดินทางเพราะงาน นะครับถือว่าดีมากถ้ามีแพลนอยู่แล้วถือว่าดีมาก ถ้ากำลังลังเลอยู่จะเดินทางดีหรือไม่เดินทางดีซินแสหมิงให้เลือกอย่างแรกคือเดินทางเพราะเดินทางแล้วก็จะได้ลาภผลที่ดี ช่วงนี้ระวังมิจฉาชีพนะครับไม่ว่าจะหลอกเอาเงินหลอกให้รักหลอกให้ลงทุนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งมันจะนำมาซึ่งความเสียหายนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนโปรดระวังให้ดีนะโปรดระวังให้ดี นะครับมีโอกาสจะถูกหลอกหลอกให้รักบ้างหลอกให้เสียทรัพย์บ้างหลอกลงทุนบ้าง แกล้งทักมาโน่นนี่นั่นแล้วทำเป็นรักเราบ้าง หลอกไปลงทุนบ้าง อะไรทั้งหลายแหละมิถุนช่วงนี้ดูให้รอบคอบเพราะว่าดาวเจ้าตัวดาวพุธแม่งไปอยู่ กับราหูและอยู่กับเกต นะฮะขอให้ดูให้รอบคอบนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมิถุน นะดวงความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วและมั่นคงกับคู่ครองความรักถือว่ายังดำเนินไปในทิศทางที่ดี นะครับที่ผมติงเมื่อกี้ก็คือระวังถูกหลอกเนี่ยจริงๆติงทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่แหละมันไม่จำเป็นหรอกว่าแม่งโสดแล้วถึงจะถูกหลอกบางทีมีคู่ก็ถูกหลอกได้เว้ย นะมิถุนดูให้ดีหน่อยก็แล้วกันนะครับ นะเพราะดาวค่อนข้างจะมีความชัดเจนอยู่เหมือนกันนะครับดูให้ดีดูให้รอบคอบนะ ส่วนเรื่องการเงินผมมั่นใจว่าชาวมิถุนจะมีความสำเร็จดี นะครับถึงแม้ว่าจะมีรายจ่ายจุกจิกเบี้ยบ้ายรายทางซื้อนู่นซื้อนี่บ้างซ่อมรถบ้าง หรืออะไรต่างๆแต่ว่าในภาพโดยรวมถือว่าการเงินของคุณยังไปในทิศทางที่ดี นะอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของการเงิน มิถุนจะจัดสรรปันส่วนได้ดี จึงทำให้โอกาสผิดพลาดในเรื่องการเงินนั้นมีน้อย นะครับ